เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผมบีนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Banpratou นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปที่งาน Thailand Game Show กันนะครับผมที่หอประชุมสิริกิติ์นะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ตามจริงเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด สาม วันนะครับ ก็จะมีวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ แต่พวกผมเนี่ยเลือกที่จะไปกันวันที่ สอง นะครับ หรือก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับผม ถ้าถามผมว่าทำไมผมถึงเลือกที่จะไปงานในวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันเดียวเนี่ยก็เพราะว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นวันที่พี่เจมส์พี่บูมพี่เบเกตหรือแก๊งขยะเนี่ยมากันนั่นเองนะฮะผมก็เลยค่อนข้างตื่นเต้นกับงานนี้มากเลยนะครับเพราะว่างาน Thailand Game Show ครั้งนี้นะครับเป็นงานครั้งแรกของช่องของเราเลยนะครับเอาง่ายๆเลยจุดประสงค์ของผมเนี่ยก็คือไปดูเพื่อแก๊งขยะนั่นเองนะฮะส่วนถ้าถามเรื่องบูธต่างๆ หรือของข้างในงานเนี่ยเอาตรงผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่ะอันนี้คือความรู้สึกของผมเนี่ยส่วนใครที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมนี่ยังไม่รวมเรื่องดราม่าคอสเพลย์นะครับผมแต่ว่าเราจะไม่เอามาพูดในคลิปนี้นะครับผมผมเชื่อว่าช่องอื่นน่าจะทำเอาไว้แล้วนะครับผมโอเคฮะหลังจากที่เราบ่นกันมานานนะฮะก็มาเข้าเนื้อหาหลักกันเลยดีกว่านะครับและนี่คือบรรยากาศภายในงานนะฮะบอกเลยว่ามีโคตรหลายบูธสุดๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบัวไคโฮโยเลิฟอินเทลบลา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 ต่างๆเนี่ยครับผมซึ่งแต่ละบูธเนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่ไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ก็จะมีบูธที่ผมสนใจเนี่ยก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับก็คือเราจะมาหาแก๊งขยะกันซะเองนะครับผมก็คือคือบูธอินเทลเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าพวกเราเนี่ยไปถึงกันเร็วกันไปหน่อยนะครับผมเพราะว่าแก๊งขยะก็คือเขาจะมากันตอนประมาณเที่ยงครึ่งนะครับแต่พวกผมเนี่ยไปถึงตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับผมพวกเราเลยเลือกที่จะต้องนั่งรอกันนั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะได้อยู่แถวหน้าๆนะครับตอนที่แก๊งขยะมานั่นเองนะฮะมันก็ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวไงที่คิดแบบนั้นนะฮะบอกได้เลยว่านั่งรอกันโคตรเต็มเนี่ยครับผมและกว่าจะผ่านไปนะโอ้โหเวลาแม่งผ่านไปช้าชิบหายเลยนะฮะและแล้วนะครับผมก็ถึงเวลาเริ่มงานกันสักทีนะครับผมนี่ขนาดมารอเกือบคนแรกๆนะดูดิเออ จะว่าไปมันก็อยู่แถวแรกๆนะแต่ว่าเราอาจจะอาจจะเตี้ยเกินไปนะครับ <laughs> พูดแล้วก็น้อยใจความสูงเลยชิบหายเลยไม่เป็นไรนะฮะเพื่อผมและเพื่อคนดูเนี่ยยังไงเราก็ต้องทำให้ได้นะครับเรื่องแค่นี้สบายมาก
โอ้โห แน่นเลยนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่บูธ Intel นะ ทุกคนมารออะไรกันครับเนี่ย พูดคำนั้นบนเวทีไม่ได้มีของมาแจกด้วย กติกายังไง เดี๋ยวให้พวกเขามาพูดเองดีกว่าพร้อมจะเจอกับพวกเขาแล้วหรือยังครับ วันนี้มาเจอใครนะ เขาเรียกรวมมิตรครับผมเขินเลยอ้าวเพราะฉะนั้นครับขอเสียงตบมือให้กับ skizztv และ opztv สวัสดีครับ ขนลุก โอ้ขนลุกเลย สวัสดีอีกครั้งครับสวัสดีพี่เจมส์และพี่บูมเวทีนี้ให้กับพวกพี่เลย
เดี๋ยวเอาคู่หูก่อน
เอาคู่หูก่อน
คู่หูก่อน
รู้ไหมว่าพี่ทีมมาพี่ไปอยู่ไหน นั่นน่ะอยู่ข้าง เราเล่นหรอก
เอาเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะ
เรียนเชิญครับรอตรงนี้ด้วย
โอ้โหอยากจะซุปเปอร์สตาร์ ใส่เสื้อหมาเป็นเพื่อน
อ่ะให้ทักทายทุกคนก่อน
เอาเสียงดังหน่อยครับพี่ครับ
สวัสดีครับทุกคน ขอเรียนเชิญบอกเพื่อนทุกคนขึ้นมาบนเวทีเลยครับ
ที่เหลือขึ้นมาเลยครับที่เหลือขึ้นมาเลย
ขึ้นมาให้หมดได้เลยนะครับ
พระสูครับมาพระสูเขิน
เอาเลยครับ
นานๆทีจะได้เจอหน้าเจอตัวนะครับก็จริงๆพระสูเปิดบูธอยู่ทางนู้นแต่ว่าเราเรียกมานี่
เขาไม่คิดอะไรจะพูดอะไร
แต่ปีนี้ไม่ได้ตะโกนกรี๊ดฟ้าเลยไหม มันจะมีวิธีทำให้แบบเสียงกระหึ่มก่อนไหม
จริงๆแล้วอ่ะถ้าจะให้มันเข้า feel คือมันต้องเปิด Roblox ก่อนเข้าใจไหม
อ๋อต้องเปิด Roblox ก่อน
เปิด Roblox แล้วมันจะไปได้ดีไอ้นี่เหมือนมันฝืนไง ต่อหน้าคนอ่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวพอมันปรับตัวได้แล้วมันจะฮารอก่อน ยังไม่ฮาดี หรือฮา
เพราะเสียงมันตีกันมากเลย
ถ้าเขาอนุญาตให้เล่นกองข้างหลังอะกูว่าฮาเลย ไม่พูดเลยเหรอ เขาจ้างมานะเว้ย
เขาจ้างมันนิ่ง
แล้วกูพูดอยู่คนเดียว เด็กเขาฟังแต่กูคนเดียวเนี่ย
นักแสดงเดี่ยวเลย
มองอะไรวะ ค่อยๆเล่นนะเฟรม ว่า
ไอ้มันก็ค่อยๆเล่นไม่ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยนี่
คอสโลมัน
ตุ๊กแกผี โอ้ตุ๊กแกผี
ไม่จริงไม่จริง
ไม่มีใครเห็นเรา
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เฮ้ยเฮ้ยจริงฟรีเลย การยิงแบบไม่เสียเงิน สบายแบบหวังผลได้ สบายแบบหวังผลได้
ไอ้เหี้ยนี่มันเลิกยิงแล้วสิ
หวังผล ไม่หลบลีหลบได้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 
มึงหลบใครวะ
ไปถึงจุดนั้นแล้ว เอ้า ให้กูออกกล้องเถอะนะ
อืม
เอาเอา
ไอ้แกดู
ได้กูเลย
ตอนที่พี่เจมส์และพี่ปูมออกมาเนี่ยคนอื่นเขาเขากรี๊ดกันแบบ หูแทบแตกเลยครับผมแต่ไม่รู้นะครับว่ามีแค่ผมคนเดียวหรือเปล่านะครับที่แทบแบบไอ้เหี้ยแม่งแบบแม่งไม่กรี๊ดอ่ะคือแบบไอ้เหี้ยคือบอกดีไปว่าแม่งเขินชิบหายเลยวะขอไปบอกเลยกันนะครับผมเอาเป็นว่าแม่งเป็นความรู้สึกที่แม่งแบบโคตรมีความสุขเข้าใจปะอารมณ์เหมือนกับว่าเราได้เห็นพวกเขาเล่นเกมด้วยอ่ะแล้วเราก็แบบนั่งดูเขาเหมือนที่เราดูแบบเหมือนเราดูเขาเล่นเกมกันจริงๆอ่ะไอ้เหี้ยแม่งแม่งแบบคือยืนได้ทั้งวันนะเอาตรงมันโคตรสนุกเลยเว้ยไม่อยากให้เขาเลิกเล่นเลยนะฮะแต่นั่นแหละฮะช่วงเวลาแห่งความสุขนั้นมันก็ช่างหมดไปเร็วเหลือเกินนะฮะจู่ๆเนี่ยเวลาของแก๊งขยะเนี่ยก็หมดไปนั่นเองนะครับอย่าว่าแต่แก๊งขยะงงเลยครับผมคนดูที่อยู่ข้างล่างนะครับก็งงไม่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ
ขอต่ออีกยี่สิบบาท ทำไมพี่เขาไม่ดังเหมือนกันครับพี่ หมดแล้วมันอัดอัตโนมัติอาจจะเชิญพวกพี่ทุกคนนะครับขอเสียงปรบมือด้วย ความรู้สึกที่เล่นกันวันนี้ ไม่สนุกเลย
คือตอนแรกเราจะเล่นเกมอื่น
แต่แค่นี้ก็สนุกมากๆสนุกกันไหมครับวันนี้
หรือว่า
พูดสิว่าไม่สนุก
หลังจากที่เล่นเกมกันเสร็จแล้วเนี่ยก็ถึงเวลาที่ต้องถ่ายรูปกันนั่นเองนะครับผมซึ่งแถวนี้แม่งโคตรแน่นเลยนะครับผมแต่เราเนี่ยก็ต้องยอมต่อนะครับเพื่อที่จะได้ถ่ายรูปกับพวกแก๊งขยะนั่นเองนะครับผมแต่ก็ถ่ายได้แค่คนคนเดียวนะครับเพราะว่าถ้าถ่ายสี่คนพร้อมกันเนี่ยคืออย่างว่าคืองานคนมันแน่นครับทุกคนฮะเราไม่สามารถที่จะถ่ายครบสี่คนได้นะครับคนแรกที่ต้องถ่ายก็คือเป็นพี่พีนั่นเองนะครับส่วนอีกสามคนที่เหลือเนี่ยเราไม่สามารถถ่ายได้นั่นเองนะครับ คือไอ้ส่วนที่ผมไอ้คือไอ้ที่ผมถ่ายนานๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคือแบบถ่ายหลายช็อตอะบอกเลยถ่ายรูปเดียวแล้วมันแบบใจไม่ดีนะกลัวแบบรูปหายอะไรอย่างเงี้ยเลยเออเราเลยถ่ายหลายๆช็อตหน่อยไม่รู้ว่าพี่พีเขางงหรือเปล่านะเอาตรงโอเคจบไปหนึ่งงานนะครับผมสำหรับงานของผมเนี่ยต่อไปนะฮะก็จะคือของไอ้นุ้ยนั่นเองนะครับผมซึ่งของไอ้นุ้ยเนี่ยมันไม่มีอะไรมากนะครับผมก็แค่ทำกิจกรรมที่ทางฮยูเลิฟให้มาให้สำเร็จนั่นเองนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยจะให้กระดาษเปล่ามานะครับผมให้เก็บตราปั๊มไม่ครบสามอย่างนะครับผมซึ่งตราปั๊มเนี่ยก็จะเป็นของสามเกมนะครับผมแต่คงไม่ต้องบอกกันนะครับผมว่ามีเกมอะไรกันบ้างนะครับสามเกมค่ายดังของแกนะฮะเอาตรงมันก็ง่ายแหละแต่แต่แต่เว้ยสิ่งเดียวนะครับผมที่ทำให้ผมและจวยเนี่ยแทบจะยอมแพ้เลยนะแต่ไอ้นุ้ยเนี่ยแม่งไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยนะครับผมก็คือการรอใช่เพราะกิจกรรมนี้นะครับทำง่ายมากนะครับแต่แถวมึงแบบอือหือเอาก่อนเลยเพื่อนกูขอแบยกิจกรรมแรกนะครับผมก็จะเป็นของ Honkai Impact นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมมันจะเป็นเหมือนให้เราคีบตุ๊กตาในเครื่องครับผมคีบได้หรือไม่ได้เนี่ยก็จะได้ตาปั๊มอยู่ดีนั่นเองนะครับผม
ฟังไม่เลย สายไม่ได้ เชื่อมั่นในตัวเพื่อนว่าได้เว้ย <laughs> โอ้แมว
กิจกรรมที่สองเนี่ยก็คือ Genshin Impact นะครับผมอันนี้เหมือนจะฆ่าบอสนะครับผมโดยในทีมเนี่ยจะต้องมีตัวเวนติแล้วก็ไอตัวอะไรนะธาตุน้ำนะครับผมซึ่งผมเองเนี่ยก็จำไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้แล้วกันนะครับส่วนอีกสองตัวเนี่ยก็คือเราจะเอาตัวอะไรมาก็ได้นั่นเองครับผมแล้วก็ฆ่าบอสอะไรก็ได้
อยากรู้จริงจังมากกว่านี้มันก็จะ จบละ วัดเรียบร้อย
ส่วนกิจกรรมที่ สาม ก็คือ Honkai Star Rail นะครับผม อันนี้กูก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นข้ามเลยนะครับ พอเก็บครบ สาม ตัวแล้วเนี่ยก็ไปแลกรางวัลได้เลยนะครับผม ถ้าถามผมว่าได้อะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เพราะว่าตอนนั้นสภาพจิตใจของผมนั้นบอกเลยว่ากูโคตรอยากกลับบ้านเลยไอ้เฮียมีแต่ไอ้เฮียนุ้ยคนเดียวที่แม่งแบบแรงเหลือเฮียเลย พวกกูนี่คือใจจะละลายอยู่แล้วไอ้เฮียนี่ยังไม่รวมเรื่องที่มันไปเดินซื้อของในงานต่างๆ ในงานอีกนะ บอกได้เลยว่างานนี้ไอ้นุ้ยแม่งใช้โคตรคุ้มเลยไอ้เหี้ยเอาเลยครับก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับงาน Thailand Game Show ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม เอาตรงผมคิดว่าถ้าไม่มีแก๊งขยะเนี่ยผมก็คงไม่ไปหรอกฮะ เพราะว่าอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยได้ enjoy กับงานสักเท่าไหร่นะครับ ก็หวังว่าปีหน้าคงจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ banpratou ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ